วันนี้ก็มาถึงคิวพระกริ่งที่ราคาถูกที่สุดในชีวิตที่เคยเช่านะครับ เป็นพระกริ่งเนื้อผงของหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ ผมเพิ่งปิดมาหมาดๆเพื่อนๆ องค์ที่เห็นในรูปเนี่ยคือพระผมเองเลยนะ ปิดมาที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่ง มันก็มีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะ ถามว่าตำหนิอยู่ตรงไหน ให้ดูในวงกลมก็ได้นะครับ คำว่าซูเมโทเนี่ยมันเลือนไป แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ ผมก็จ้องจะเช่ามานานแล้ว เพราะฉะนั้นราคานี้ผมก็รีบตะครุบเลย เดี๋ยวจะให้ดูองค์ที่ราคาแพงกว่ากันสักนิดหนึ่ง องค์นี้อยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ เป็นพระที่เพื่อนอีกท่านหนึ่งปิดไป ผมมาไม่ทัน ถ้า สองร้อย บาทนี่ผมก็อยากจะแข่งราคานะ เพราะว่าดูแล้วสมบูรณ์กว่าองค์ของผมอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ด้านหลังคำว่าซูเมโทนี่ก็ชัดเจน เดี๋ยวจะเอาราคาองค์ที่แพงที่สุดให้ดู องค์นี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นพระที่เพื่อนอีกคนหนึ่งปิด ทั้งสามองค์เนี่ยเป็นคนละคนหนึ่งเช่าทั้งนั้นเลย ไม่มีใครซ้ำนะครับ ยังมี เอ่อ เขาเรียกว่าคราบแป้งอยู่เลยนะครับ สังเกตดีๆก็จะเห็น ทีเนี้ยประวัติเอามาดูกันก่อนว่าคุ้มกันไหมที่จะเช่า ต้องเรียกว่าประวัติคือโคตรคุ้มครับ ชัดเจนที่หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โดยในการปลุกเสกครั้งนั้นเนี่ยก็ยังมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์จันลอยที่เป็นรูปท่านอยู่ด้วยครับ แล้วก็ได้รวบรวมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้เอามาใช้ในการสร้าง สมัยนั้นเนี่ยจะมีจีวรติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทุกองค์ ผมก็นานๆจะเห็นพระกริ่งมีจีวรติดสักองค์หนึ่งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นจันลอยมากกว่า เพราะว่าพระกริ่งเนี่ยผมก็เห็นโดดๆนะ ยังไม่เคยเห็นมีจีวรของหลวงปู่จันทร์ติดที่พระกริ่งเลย คราวนี้มาดูพระกริ่งผงนะครับ ทำบุญบูชาองค์ละ เก้าสิบเก้า บาท ส่วนรูปเหมือนจันลอยบูชาองค์ละ ยี่สิบเก้า บาท นั่นก็คือว่าเทน้ำหนักมาที่พระกริ่งนะครับ ตอนเนี้ยเป็นปี หกแปด ต้นปี ก็อยากจะคำนวณในใจคร่าวๆว่าตอนนี้พระมีอายุเกือบเท่าไหร่ เกือบ สี่สิบ ปีนะครับ สองเก้า เนี่ยมันจะ หกเก้า ก็คือปีหน้า ตอนนี้เป็นแค่ หกแปด เพราะฉะนั้นราคาที่ผมได้มานี่ก็คือเรียกว่าถูกมาก เดี๋ยวมีสิ่งที่อยากให้ดู สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือเขาเรียกว่าก้นของพระนะครับ นี่เรามาดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง อ่า คราวนี้มาดูด้านหลัง สุดท้ายจะเป็นก้นพระ สังเกตว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ จะเป็นก้นว่างๆ คราวนี้ตามมาด้วยอีกองค์หนึ่ง ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ปิดท้ายด้วย ด้านล่างอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นชัดแล้วว่าเป็นเปลือยๆเลย ไม่มีอะไร คราวนี้ มาว่าถึงความคุ้มค่านะครับว่าควรเช่าไม่เช่า บอกได้เลยว่าควรเช่ามาก เพราะว่าหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อจัดว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์อันดับ ต้นๆเลยนะครับ ที่ผมให้น้ำหนัก มีสูตรสำเร็จ ที่ควรเช่า <laughs> หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ หลวงพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อนะครับ คำว่าสามทุ่งของผมมีความหมายเสมอ เอาละขอลาไปก่อนครับ สวัสดี